วิธีโพสต์ Facebook แบบไม่ให้เพื่อนบางคนใน Facebook ของเราเห็น มาดูขั้นตอนแบบง่ายๆพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้าไปที่ Facebook เข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามากดในช่องนี้ คุณกำลังคิดอะไรอยู่ เสร็จแล้วนะครับ เราก็โพสต์ตามปกติไปก่อนนะครับ จากตัวอย่างผมจะโพสต์เป็นรูปภาพแล้วกันนะครับ อ่าก็กดเป็นภาพนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่คำบรรยาย ใส่แคปชั่นเล็กน้อย นี่นะครับ เมื่อเราตกแต่งโพสต์ได้พอใจแล้ว ให้มากดกลุ่มเป้าหมายใน Facebook บางคนจะขึ้นเป็นสาธารณะ บางคนจะขึ้นเป็นเพื่อน ให้เรากดเข้าไป เสร็จแล้วให้เรามาเลือกเพื่อนยกเว้น กดเลือกตรงนี้ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้ใครเห็นโพสต์ ก็สามารถมากดปิดด้านหน้ารายชื่อเพื่อนคนนั้น แบบนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกปิดได้มากกว่าหนึ่งคนนะครับ ก็กดให้พอใจได้เลยครับ เมื่อเราพอใจแล้วนะครับ ให้กดเรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับสถานะเพื่อนยกเว้น มันก็จะมีรายชื่อของเพื่อนที่เราปิดไปแบบนี้ ก็แสดงว่าเราทำถูกต้อง ต่อไปให้กดเรียบร้อย จากนั้นกลุ่มเป้าหมายใน Facebook มันจะขึ้นเพื่อนยกเว้น ก็ให้กดถัดไป เสร็จแล้วกดแชร์ โอเคครับ เมื่อเราโพสต์ Facebook เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นเป็นไอคอนฟันเฟืองแบบนี้ ก็แปลว่าโพสต์นี้เพื่อนทุกคนใน Facebook ของเราจะเห็น ยกเว้น Facebook ของคนที่เราปิดไว้ จะไม่เห็นโพสต์ที่เราได้โพสต์ไปนะครับ บางทีนะครับเราก็ไม่สะดวกที่จะให้เพื่อนบางคนใน Facebook เห็นโพสต์นะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปปิดไม่ให้เขาเห็นได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือขั้นตอนง่ายๆนะครับในการโพสต์ Facebook แบบที่ไม่ให้เพื่อนบางคนเห็น หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ